เปิดเบื้องหลังน้องทิกเกอร์ ไม่น่าเชื่อทำได้ขนาดนี้เพื่อเซอร์ไพรส์แม่ เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่ใครหลายๆคนต่างยิ้มแก้มปริแอบน้ำตาไหลไปตามๆกัน หลังจากที่ลูกชายสุดที่รัก น้องทิกเกอร์ อาชิระ วัย สิบหก ปี ได้ร่วมรายการร้องข้ามกำแพงทางช่อง Workpoint มาเป็นแขกรับเชิญให้คุณแม่นิโคลเทริโอ ได้ทายว่าเป็นใคร ซึ่งคุณแม่ก็บอกได้เพียงว่าเมื่อกำแพงถูกยกขึ้นทำให้นิโคลถึงกับออกอาการตกใจเป็นอย่างมาก เมื่อเห็นว่าหลังกำแพงคือลูกชายของตนมาเซอร์ไพรส์ เรียกได้ว่าเทปนี้ทำเอายอดพุ่งกระฉูดเพียงชั่วข้ามคืนกันเลยทีเดียว ล่าสุดนิโคลเปิดภาพเบื้องหลังของน้องทิกเกอร์ ที่กว่าจะได้ออกมาเซอร์ไพรส์คุณแม่นั้น เขามีความอดทนสูงมาก โดยระบุว่าทิกเกอร์แอบมา หก ชั่วโมง ออกมาเกือบเที่ยงคืน Thank you นะคะ at sasi underscore sm hashtag the wall song ร้องข้ามกำแพง at the wall song underscore official ท่ามกลางแฟนคลับที่เข้ามาชื่นชมเป็นจำนวนมาก ฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ